เริ่มต้นบรรยากาศวันที่ 3 ของงาน CIAME Asia 2025 แม้จะเป็นวันสุดท้าย แต่งานก็ยังเต็มไปด้วยพลังของความรู้และโอกาสใหม่ๆสำหรับวงการเกษตรไทย วันนี้อัพสกิลให้เท่าทันกับคุณธีรพล อำไพผู้เชี่ยวชาญด้าน Martech ที่มาชวนเปิดโลกการเกษตรแบบใหม่ ผ่านมุมมองของ Data Driven Farming และเทคโนโลยีการตลาดยุคดิจิทัล ที่ไม่ใช่แค่ทำให้การเกษตรแม่นยำ แต่ยังทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ซันนะครับธีรพล อำไพครับ ปัจจุบันครับเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่หอการค้าไทยครับมกรุงเทพและก็ศรีปทุมครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ตาม
อืม
สิ่งที่สำคัญมาก ๆ คือเรื่องของ Data
อา
ข้อมูลเนี่ยที่เรามีในมือเนี่ยมีครบถ้วนแล้วหรือยัง เขาบอกว่า
ค่ะ
Data is the new oil
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใช้ oil ไม่เป็นไปกลั่นไม่เป็นก็ไร้ความหมายครับ
เออใช่ค่ะ
ดังนั้นในมุมของการเกษตรน่ะเมื่อเรามี Data เนี่ยเราจะสามารถเริ่มที่จะพยากรณ์ได้ว่าเอ้ยวันนี้จะฝนตกไหม
อืม ค่ะ
ถ้าฝนตกเราจะรดน้ำเพิ่มไหมครับไม่ลดเนาะถ้างั้นเดี๋ยวมันชื้นเกินไป
อาถูกต้องก็ประหยัดอีกอา
ประหยัดได้อีกนะครับ ทั้งประหยัดทั้งพืชมีความสุข
ค่ะ อา
อันนี้คือเรื่องที่สำคัญ
น่าสนใจมากๆและเราจะหาจุดพอดีเราจะดูตรงไหนหรือมันมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรให้ทางผู้ที่ทำเรื่องการเกษตรอยู่นำไปใช้ได้บ้างคะ
ในมุมหนึ่งเราก็มีพวกโดรน พวก satellite ในการถ่ายภาพมุมสูงวิเคราะห์ว่าตอนนี้พื้นที่การเกษตรของเราเนี่ยยังขาดเรื่องอะไรไปบ้าง
อาค่ะ ค่ะ
ยังเติมอย่างไรบ้าง ในอีกมุมหนึ่งแน่นอนว่าทำการเกษตรไม่ได้แปลว่าไม่ต้องทำการตลาด
อา
การตลาดสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ตาม
ค่ะ
ดังนั้นการทำการตลาดเนี่ยเราใช้สิ่งที่เรียกว่า Marketing เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ค่ะ
คำว่า Marketing นั้นคือการแก้ไขปัญหาที่น่าเบื่อด้วยวิธีการที่สร้างสรรค์ขณะเดียวกันเทคโนโลยีนั้นคือการแก้ไขปัญหาที่อาจจะเก่าๆซ้ำเดิมด้วยวิธีการใหม่ๆ
ค่ะ อืม ว้าวก็คือวันนี้เนี่ยเป็นเกษตรกรอาจจะแบบโอ้โฮไม่มีทีมการตลาดไม่มีอะไรเครื่องมือนี้จะช่วยเขาได้
ไม่เป็นไร มีคนเดียวก็สามารถทำได้ ถ้ารู้ว่าต้องใช้อย่างไรบ้าง
ค่ะ
ควบคู่ไปเรื่องของ AI